สัตหีบสวัสดี วันนี้อ้อมและทีมงานได้มาจัดพิธีบวงสรวงอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ แล้วก็ search หาที่พักด้วยตนเอง เพราะว่าจะให้ไปนอนที่บ้านเจ้าภาพก็เกรงใจจริงๆเจ้าภาพให้ไปนอนที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าขับผ่านแล้วเขาปาร์ตี้แบบ มาพักที่รีสอร์ทแล้วก็หากันเองโดยคุณพี่คอปเตอร์นะคะ เข้ามาก็ประทับใจ บ้านหลังเล็กๆ น่ารักนี่สิ่งที่ประทับใจที่สุดเราเป็นสายพญานาคใช่ไหมคะ มีว่านพญานาคมาต้อนรับแบบหยดย้อยแบบ ชอบอะชอบมากจริงๆเลย จอดรถได้ฟืบเดี๋ยวไปดูที่จอดรถฟ้าปูจอดอยู่พูนบักไก่หนึ่งอะรถเพราะว่าห้องพักมีเยอะนะคะ เมื่อคืนนี้คนมาพักเยอะมากรถจอดเต็มมากๆเลย เราอะ ขับรถตะเวนหาก่อนนะคะ ว่ามีพวกไหมเพราะว่าตลอดเส้นทางเราฟัง The Ghost มาตลอดทางเลย นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะที่พักรีวิวเขาดีนี่ถ้าสมมติว่าจะมาติดต่ออันนี้เราก็ walk in นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บเห็นเบอร์แล้วก็โทรตามเบอร์เขาก็ให้เราห้องที่1และห้องที่3นะคะ เดี๋ยวให้เข้าไปชมบรรยากาศในห้องกัน นี่พี่คอปเตอร์ยังนอนอยู่อีกสองหนุ่มก็อยู่อีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเขา พาไปชมในห้องน้ำนะคะ อันนี้รีวิวจริงเลยไม่ได้แบบจัดฉากแต่อย่างใด นี่ใช่แน่ <laughs> เดินมากินอาหารเช้านะคะ เจอน้องมาต้อนรับ นี่ค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็ง่ายๆนะคะ มีขนมปังปิ้ง
กับกาแฟซึ่งหมดแล้ว
แล้วเราถึงแล้ว นี่ไงเพื่อนทะเลตามรีวิวมานี่ไง
เลื่อนใช่ไหมเลื่อน
แล้ว วันนี้เราอยู่ที่สัตหีบชลบุรี แป๊บตามหาอะไรนะ นฤเบศอะไรนะ เรือจักรีนฤเบศวาซ่าเราตามหาเรือจักรีนฤเบศ
ปะค่ะ หิวแล้วเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ ฟีลเดียวกับแม่ทำให้กินว่าซั้นร้านนี้ ไปกันเลย ไปเลย ถึงแล้วถึงร้านแล้วถ่ายรูปกันแบบฉ่ำวิวสวยคัก ก่อนที่จะสั่งของนะคะขอเก็บภาพกันไปเรื่อยๆก่อน นี่ มีแต่คนแบบ ชื่นใจอ่ะ ได้มากินอาหารทะเลริมเลเลย เมนูอาหารมาแล้วกินกันเลย เย้ แวะถ่ายรูปอีกสักแป๊บก่อนที่จะกิน แต่ละคน งานดี น่ากินไม่ไหวเลย ดูยอดทีนี้เจ๊แดกินเสร็จแล้วเขาพาไปชมหาดเตยหอมสั้นอยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบ
หาดเตยงาม
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องแลกบัตร เข้าไปได้เลยเราไปออกอีกประตูหนึ่ง บรรยากาศคือแบบว่าเราเข้ามาใน เขาเรียกว่าอะไรนะกองกำลังทหารเลยนะเนี่ย ไปค่ะ ไปชมความงามของหาด หาดอีหยังก่อนนะ หอมหอม งามงามๆอะไรปะ หาดเตย ในนาวิกโยธิน จังหวัดชลบุรีสัตหีบมีหอยสิงคโปร์ เราจะถึงที่จอดรถแล้ว
ไปเที่ยวหาดเตยงาม มันกินได้ไหม เนี่ย กินได้ไหมมันคือหมักนัดใช่ไหม
พักผ่อนกันพอสมควรแล้วกลับสู่เข้าโหมดการทำงานกัน ไปกันเลย